ช่วงนี้เทรนด์รักสุขภาพกำลังมาแรงนะครับ แต่สำหรับผู้ประกอบการถ้าจะเพิ่มเมนูเพื่อสุขภาพเข้ามา ก็อาจจะเปลืองต้นทุน แต่ถ้าอย่างเป็นเมนูข้าวนะครับ แค่ลองเปลี่ยนตัวเลือกข้าวมาใช้ข้าวเพื่อสุขภาพ แค่นี้ก็ไม่จำเป็นต้องคิดสูตรใหม่ละครับ ไอเทมลับฉบับโปรวันนี้เชฟขอนำเสนอเบญจรงค์ข้าวแดงหอม ซึ่งข้าวตัวนี้นะครับเขาคิดส่วนผสมมาอย่างลงตัวแล้ว นั่นก็คือข้าวหอมมะลิ ผสมกับข้าวกล้องหอมมะลิแดง สุกง่าย หอมนุ่ม และที่สำคัญนะครับยังสามารถเพิ่มคุณค่าทางอาหารให้กับทุกเมนูของคุณได้อีกด้วย อย่างเมนูแรกข้าวอบหม้อดินธัญพืช เพียงแค่เปลี่ยนมาใช้เป็นข้าวแดงหอมนะครับจากเมนูเดิม สูตรเดิมก็ healthy ยิ่งขึ้นครับ หรือจะเป็นเมนูสไตล์ญี่ปุ่นอย่างโซโบโรด้งเพียงแค่ลองมาใช้ข้าวแดงหอมนะครับก็สามารถเพิ่มคุณค่าทางโภชนาการให้เป็นจานพิเศษสำหรับลูกค้าได้อีกด้วย และนี่นะครับก็เป็นวิธีง่ายๆ เพียงแค่เราเลือกใช้วัตถุดิบที่ดีต่อสุขภาพ อย่างเบญจรงค์ข้าวแดงหอมมาใช้ในเมนูของคุณ เพื่อเพิ่มคุณค่าทางอาหารนะครับและที่สำคัญยังเจาะกลุ่มลูกค้าสาย healthy ได้อีกด้วย สามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ที่แมคโครทุกสาขาเลยนะครับ